สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะฮะ วันนี้เรามารีวิวใหม่นะสำหรับใครที่ยังไม่เห็น นะฮะ ยังไม่เห็นอ่ารถราคาเบานะ ไม่ถึงหนึ่งแสนนะครับ อ่า ก็ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งด้วยนะฮะ นั่นก็คือ Chevrolet Zafira นะ หนึ่งจุดแปด ซี ดี นะ ติดแก๊ส แอล พี จี เกียร์ออโต้ปี สองพันสี่ นะครับ คันนี้ขายเงินสดนะฮะ รถราคาเบา ราคาเพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ อ่า ประวัติดีนะครับ ไม่เคยชน เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างเนี่ย สมบูรณ์นะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะฮะ อ่า ติดถังแก๊สนะครับ แอล พี จี ถังเป็นถังโดนัทประหยัดประหยัดนะฮะ คันนี้ก็ เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าถ้าใครยังไม่เห็นนะครับ ถ้าใครยังไม่เห็น วันนี้ ช้าๆชัดๆ แล้วก็ถ้าพลาดคันนี้นะครับ ไป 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 Toyota Avanza เลย เดี๋ยวผมรีวิวให้ เอ้ย รีวิวใหม่ให้เช่นกันนะครับ รีบรีบ นะฮะ รีวิวให้ใหม่เช่นกันนะครับ Toyota Avanza คันนั้นก็จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ส่วนคันนี้จะขายเงินสดนะครับ ตามสภาพเลยนะ มาดูกันนะฮะ ก็เป็นเบาะสามแถวนะ เจ็ดที่นั่งนะครับ ทุกอย่างก็สมบูรณ์นะฮะ ขับดีด้วยยางมิชลินนะฮะ ประมาณนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะรุ่นนี้นะครับ อ่า นะฮะ ก็จะตามสภาพนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังน่าขับนะ ที่สำคัญมันไม่โทรมนะฮะ ราคาไม่ถึงแสน ก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ ถ้าใครจะซื้อ หรือว่าถ้าโอนจองมาเนี่ย มาดูรถไม่ถูกใจคืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ คืนเงินจอง นะฮะ เหมาะ นะกับเมษานะฮะ เดินทางไกลไปไหนไปด้วยกันนะ ยิ่งช่วงนี้น้ำมัน ถูกนะครับ ไม่ถึงยี่สิบบาทแล้วมั้ง ปรับลดลงอีกนะครับ ลิตรไม่ถึงยี่สิบบาทแล้วนะฮะ แล้วคันนี้ อีกอย่างก็คือไม่ได้ติดแก๊ส เออ ติดแก๊สนะครับ แถมประหยัดนะฮะ นะฮะ อ่ะ ช้าๆ ชัดๆ อ่า โคมไฟนะครับ ข้างหน้านี่ก็ตามอายุแหละ แต่ว่ามันก็ยังดีที่มันไม่โทรมนะครับ บางแต่ก่อนเนี่ยมันจะอาจจะเหลืองโทรมกว่านี้อีกนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่า นะฮะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ นี่ล้อน่าจะล้างพ่นเคลือบอีกนิดนึงนะเดี๋ยววันรับรถก็ สวยกว่านี้นะ firm นะแต่ที่แน่ลองเข้ามาดูตัวรถก่อนได้ครับผมกระจกนะติดฟิล์ม เปิดมา เป็นเบาะหนังนะฮะอ้าวปิดเองซะงั้น <laughs> เปิดมานะครับ ซาฟิลานะฮะ นี่ฮะให้ดู อ่ามันย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่กระจก สมบูรณ์นะครับนี่ ไฟฟ้าด้วยนะ เก้าหมื่นแปดพัน บาท นะฮะดูแล้วก็ พิจารณาเองนะครับพี่นะ น่าซื้อหรือเปล่าซื้อหรือไม่แอร์เย็น firm ได้เลยนะครับ ที่จับโครเมียมนะไม่มีการถลอกเลยสวยงาม นะฮะ กระจก สมบูรณ์ อ่ามีถาดยางนะครับเข้ารูปนะฮะ ดีมากนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะ นี่ฮะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นวางของใส่ของทิ้งขยะได้นะฮะเข้ามาด้านในนะครับ อ่ะ นะฮะ แอร์ก็โอเคฮะแอร์เย็นเลยแหละนะครับแล้วก็จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับมันแตก นะวงเล็บตามสภาพเลย นะฮะตรงนี้ อาจจะปรับมุมไอปรับแอร์ตรงนี้ไม่ได้ต้องใช้มือ ปรับอย่างนี้ แต่ข้างบนนี่สมบูรณ์อยู่นะครับโอเค อาจจะมีตำหนิแค่ตรงนี้นะฮะ ตามสภาพนะครับอันนี้ย้ำ นะฮะโอเคไป เดี๋ยวไปดู กันต่อเลยนะฮะนี่ มีกระจกด้วยนะฮะโอ้โหเหนียงมาเต็ม นะไฟติดนะครับเปิดมาติดเลยสมบูรณ์ นะ โอเค วันอาทิตย์ร้านหยุดนะครับอ่าวันอาทิตย์ร้านหยุดเผื่อใครจะมามาวันเสาร์นะมาพรุ่งนี้ได้เลยนะครับมาวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดได้เลย อาทิตย์ที่ยี่สิบสองหยุดนะครับ ให้เลื่อนออกไปนะใครจะมาถ้ามาวันอาทิตย์ ก็เลื่อนไปนะครับหรือว่าเป็นอาทิตย์หน้านะครับ กระจกทำงานได้สมบูรณ์นะครับนี่ อ่านะฮะเปิดอีกครั้งหนึ่ง เก้าหมื่นแปดพัน บาท เจ็ดที่นั่งนะฮะ เบามากๆนะฮะ ภาพพร้อมใช้นะครับพร้อมใช้เลยนะฮะ นี่ นี่มีแอร์ตรงนี้ด้วย โอ้โห ไม่ต้องกลัวร้อน สามแถว อ๋อครับ เย็นนะ ไฟติด สมบูรณ์ สวยงามนะครับ เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะฮะ นี่ เนี่ยแบ่งพับได้หมดเลยนะฮะ อ่า กว้างนะ เห็นอย่างนี้มันกว้างนะ นะฮะ หายากแล้วด้วย อ่า โอ้โห เย็น เฟิร์มเลยฮะ แอร์เย็น ตรงนี้ก็ปรับได้ นี่ อันนี้แบบเปิดประตูหรือว่าเปิดค้างนะครับ ปรับได้หมดเลย สวยงาม นี่ฮะ อ่า แอร์ตรงนี้ก็ออกนะฮะ นี่ อ่า โอ้โห ออกทุกแถว ไม่ต้องกลัวร้อน เจ็ดคนสบายๆนะ ต้อนรับหน้าร้อนนี่เลย เนี่ย โครเมียม โอเคนะครับ ไปต่อกันเลย นะ ร้อนมาก ช่วงนี้ร้อนมาก อ่า ดูล้อหลังนะฮะ นี่ มิชลิน อ่า เก้าหมื่นแปดพันบาท คุ้ม นะ เจ็ดที่นั่ง แอร์เย็นๆ แก๊สแถมประหยัด ซาฟิล่านะฮะ นี่ อ่า โอเคครับ เปิด กดลงไป นะ กดลงไป ยก แข็งแรง นะ ไม่มีเสียงประตูออสแอดอะไรไม่มีเลยครับ ยกนิ้วให้ นะ เบาะพับได้นะ ต้อง ต้องเก็บตัวนี้ นี่ เบาะมันจะซ่อนอยู่นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมให้ดูประมาณนี้กัน แล้วมาดูที่ร้านอีกทีแล้วกันนะครับพี่นะ ไฟติดหมดนะฮะ ทุกจุดสมบูรณ์นะ ที่เป็นไฟฟ้า แอร์ก็เย็นเนี่ยฮะ คนนั่งหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะ ถึงทุกคนนะ ขอชมเลยนะครับ ออกแบบได้ดีมากนะฮะ นี่ อ่า ก่อนแม่ลงแม่แรงนะฮะ อยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงโอเคนะ มันก็จะมีสองฝั่งนะครับ โอ้ขี้เกียจเปิดแล้วมาดูเอง แค่นี้ <laughs> เนี่ยสะอาดนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงละ มาดูได้เลยพี่ เก้าหมื่นแปดพัน โอ้โห ไม่โทรมด้วย สวยด้วยต่างหาก นะฮะ นี่ขนาดว่าตามสภาพนะเนี่ย ถือว่า อื้อหือ นะฮะยังไม่ต้องเชื่อผมนะดูแล้วก็พิจารณานะฮะแล้วก็ ที่สำคัญไม่ต้องกลัวการจอง พี่จองมาดูรถไม่ถูกใจเอ๊ะ ยังไม่โดนใจอ่ะ คืนเงินจองนะครับอ่าบอกเลย ทุกบาททุกสตังค์นะฮะ ไฟท้ายก็สวยงามนะครับไม่เหลืองไม่รอไม่มีรอยอะไรเลยนะครับนี่ อ่า นะฮะ เนี่ยฮะ อ่ะสวยงามนะครับพี่นะ ฝาถังน้ำมันนะฮะนี่เปิดได้เลยไม่ต้องปลดล็อก นี่ ด้านนี้อ่านี่จะเห็นบอกว่าแบ่งโอ้ยแอร์เย็นรู้สึกได้นะ สี่สิบหกสิบนะครับแบ่งพับได้ขึ้นลงสะดวกขนของได้อีกเยอะสบายแถมประหยัดนะฮะ น้ำมันยิ่งถูกอยู่ตรงช่วงนี้ นะซื้อรถไปเติมน้ำมันกันพี่น้ำมันถูกถูกเป็นประวัติการเลย ลิตรละไม่ถึงยี่สิบเนี่ยสุดยอดนะฮะ มาออกรถนะเราไปเติมน้ำมันกัน <laughs> ดีไหม นะนี่ฮะสมบูรณ์มากนะครับนี่ ผมบอกเลยว่า รอบนี้รีวิวให้ช้าๆชัดๆจองก่อนได้สิทธิ์ก่อน จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะสมบูรณ์นะ ใช้งานดีนะปกติ รถประวัติดีนะครับไม่เคยชน เนี่ยฮะ เครื่องยนต์ก็นิ่ง อ่า โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นี่ขนาดในร่มนะเหงื่อผมหยดติ๋งๆเลย <laughs> อ่าก่อนกลับนะเอ้ยไม่ใช่ก่อนกลับ ก่อนไปต่อนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ ก็สามารถนะ search อย่างพี่เห็นอยู่แล้วแหละนะครับถ้าดูคลิปก็สามารถกดติดตามตรงนี้ได้เลยตัวอักษรเนี่ยแดงๆ คำว่าติดตามนี้ได้เลยนะครับ ติดตามนะกดเข้าไปนะครับนี่เลย พิมพ์คำว่ารถบ้านรถสวย สี่ จี นะครับแล้วก็กด ติดตามนะครับติดตามตรงนี้ ติดตามแล้วอ้าวมันไปโดน ติดตามนะครับ มือผมชอบไปโดน นี่ฮะติดตาม อ้าวโดนอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ทำไงดี อ่าติดตามแล้วนี่คือติดตาม จะเห็นเครื่องหมายกระดิ่งนะครับข้างๆนี้พี่กดไปอีกนะฮะ กระดิ่งตรงนี้นะพี่กดไป รับทั้งหมดนะครับ รับการแจ้งเตือนทั้งหมดกดไปเลยนี่มันจะขึ้นข้างบนทั้งหมด นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้ากดเรียบร้อยแล้วติดตามแล้ว รูปเครื่องหมายกระดิ่งเห็นจะเห็นว่ามันเหมือนจะ ทำสัญลักษณ์แบบการสั่นแจ้งเตือนนะครับโอเค นะประมาณนี้นะฮะ สำหรับเพจนะครับพี่ๆคนไหนที่เข้าเพจ Facebook นะครับ อ่าพิมพ์ไปเลยนะคำว่ารถบ้านรถสวย สี่ จี นะครับก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่าพี่ๆคนไหนที่เคยมาหรือว่ามาแล้วนะครับสามารถมาให้คะแนนได้นะครับ ว่าบริการเป็นยังไงรถเป็นยังไงนะครับหรือว่าอุดหนุนไปแล้วหรือว่าเคยมาดูแล้วก็สามารถรีวิวได้หรือใครที่ยังไม่ได้มาก็สามารถให้คะแนนได้ชมติชมได้นะครับว่ารีวิวเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าแล้วสามารถเลือกได้เลยนะครับว่า ข้อมูลเป็นยังไงเลื่อนลงไปดูได้เลยนะครับเปิดไม้สตอรี่เป็นไงคนติดตามเท่าไหร่นะครับยอดรีวิวการรีวิวเป็นยังไง มีคนมารีวิวให้คะแนน เป็นยังไงนะครับมาอ่านได้เลยนะครับ อ่า ร้านค้ามีรถอะไรบ้างพี่สามารถเลือกดูตรงนี้คันไหนปรับลดราคาราคาเท่าไหร่มีคันไหนมี ปรับราคาบ้างนี่เห็นนะสีน้ำเงินคือปรับราคาหมดเลย ครับก็เลือกกดดูทั้งหมดได้นะครับ ชมได้ว่าคันไหนราคาเท่าไหร่ได้นะครับ ข้อมูลเป็นยังไงอย่าง City Society คันนี้เข้าไปดูนะอยากรู้เป็นไงกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่าอ่านข้อมูลตรงนี้ดูเพิ่มเติมได้ว่าข้อมูลลงไว้ว่ายังไงนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเบื้องต้น นะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็รับการแจ้งเตือนเหมือนกันด้วยนะฮะ โอเคเราไปต่อนะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ อ่าเลขไมล์อยู่ สองแสนห้าหมื่น นะครับเป็นรถปี สองพันสี่ แล้วนะฮะ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์มากๆเลยนะ เจ็ดที่นั่งแอร์ก็เย็นนะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยผมบอกเลยว่านิ่งนะนิ่งมากๆนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะลองเหยียบ เหยียบก็มาเหมือนกันนะครับ เหยียบก็มาเหมือนกัน อ่า คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ไม่ต้องกลัวนะน้ำมันถูกแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีระบบแก๊สให้ด้วยนะฮะถ้าใครกลัวจะเปลืองน้ำมันนะเจ็ดที่นั่งต้องแบบนี้นะฮะ นะฮะ อ่าเนี่ยครับ เหยียบก็มาแอร์ก็เย็น ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าระบบนะของการ ระบบอ่า แอล พี จี นะกับน้ำมันเราสามารถกดได้เลย นะกดจากตรงนี้ อันนี้คือเปลี่ยนเป็นน้ำมันล้วนๆนะฮะ รอบเครื่องยนต์เนี่ยจะนิ่ง นะครับเนี่ย อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าขึ้นแก๊สเราก็กดมันจะขึ้นตัว G ไฟเหลืองตะเกียฮะเดี๋ยวกดให้ดู เนี่ยครับตัว G แล้วก็มีสัญญาณ ว่าแก๊สจะหมดแล้วนะครับเนี่ยฮะ อ่า ก็ยังสมบูรณ์นะครับรอบรอบเครื่องไม่สวิงแม้แต่นิดน้อยเลย นะอันนี้สุดยอดมากคันนี้ นะฮะเนี่ยฮะ อันนี้คือกลับมาใช้น้ำมันเนี่ยรอบไม่กระตุกนะไม่ดับ นะแอร์เย็นแต่ข้างนอกเนี่ยพี่ดูสามสิบเก้าองศาคันนี้เจ๋งมากนะครับบอกอุณหภูมิด้านนอกด้วยนะวันที่ยี่สิบเดือนสามแล้วนะพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดนะเดือนสาม สองพันยี่สิบนี่ยี่สิบ ยี่สิบตอนนี้เที่ยงเที่ยงยี่สิบสองเวลาตรงด้วย นะฮะถือว่าแจ่มมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ปรับไฟนะโอ้ยหลายอย่างเลยนะครับนี่เปิดไฟแบบอังกฤษเลยเนาะ แบบรถยุโรปอะนะครับอย่างเงี้ย เหมือนเบนซ์เลยนะปรับ เรื่องแสงปรับ ไปตัดมงตัดหมองอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ตรงนี้นะครับกระจกนะฮะก็ยังทำงานได้สมบูรณ์เลย สวยงามไม่โทรมเลยครับ firm นะพี่อามาดูกันอันนี้ปรับกระจกมองไอมองข้างได้ด้วยนะนี่ตรงนี้ นะ เนี่ยฮะร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะฮะเข้าทางสนามทูปะเตมีเลยลำลูกกาซอยเก้ามาร้านอยู่ติดถนนเลยชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์ฝั่งซ้ายมือนะก่อนขึ้นสะพานเสมาฟ้าคามนะครับ มาไงก็เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะครับ จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะฮะมาดูรถไม่ถูกใจยินดีคืนเงินนะครับ ตามนี้นะฮะโอ้สมบูรณ์ฮะ เนี่ยสวยงามนะพี่เนี่ยฮะ ไม่โทรมเลยแล้วก็สมบูรณ์ทุกจุด นะครับโอเคนะ ด้านในนะครับเครื่องเสียงเครื่องเสียงวันนั้นเนี่ยอ่ามันถ้าเป็นไฟ เอ็ม พี สาม เล่นได้ตามปกตินะครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นสักครู่นะฮะ ไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงลืมละ ต้องกดมั่วเข้าไป <laughs> อ่าติดแล้วนี่ตัวนี้
กฎหมายฉบับนี้ค่ะมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ
สมบูรณ์ฮะบอกเลย
ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตร
เก้าหมื่นแปดพันบาท พิจารณาได้เลยพี่คุ้มไม่คุ้ม น่าซื้อไม่น่าซื้อปรึกษาแฟนได้เลยครับ เนี่ยฮะ C ซี ดี ได้ ยู เอส บี ได้เครื่องเสียงทำงานปกติ
การเช่า
แอร์เย็น
มีอายุระหว่างสิบแปดปีขึ้นไปและ
เพลงเพราะจบนะครับพอ นอกนั้นมาดูเองทีนะพี่นะ
อายุไม่
โอเคเนี่ยฮะไฟสัญลักษณ์อ่าอันนี้ก็เป็นพัดลมนะขออนุญาตเบาหน่อยมันน่าจะแรงไป เนี่ย แอร์ อ่า นี่แอร์ ไฟจะเห็นได้ว่าติดหมดเลยนะฮะนี่ นะครับ ก็ วางแก้วน้ำนะฮะเกียร์ตำแหน่งเกียร์เนี่ยบอกหมดนะฮะ นี่ทำงานสมบูรณ์อยู่นี่ นี่นี่นี่ หนึ่งโอ้โห คงไม่ขับเกียร์หนึ่งอะ อ่ะพอประมาณนี้ แจมนะฮะ เออลืมบอกมีแอร์ตรงนี้ด้วย แถวสองไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ มีตรงนี้ไม่พอมีข้างบนกลับมาอีกนะฮะตรงนั้น แถวสามก็มีให้อีกสองนะครับโอ้โห สุดยอดนะคันนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะครับแล้วก็สวยงามเนี่ยฮะ อ่าพี่ดูแล้วก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าสวยจริงหรือเปล่านะฮะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ตรงนี้คือแอร์แถวสองนะ ถือว่า ดีมากอะนะผมถือว่าคันนี้ออกแบบได้ดีมากนะอำนวยความสะดวกคือ แถวสองแถวสามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะร้อนแต่คันนี้มีให้ทั่วถึงแล้วก็มีเยอะมากๆนะสำหรับในเรื่องของแอร์ เครื่องเสียงก็โอเคนะฮะแอร์ก็เย็น อ่าก็ก็สมบูรณ์แล้วแหละพี่สรุปนะคันนี้เป็น Chevrolet Zafira นะฮะ หนึ่งจุดแปด ซี ดี ติดแก๊ส แอล พี จี นะฮะถัง โดนัทนะครับ อ่า ก็ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะรุ่นปี สองพันสี่ นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาทซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ อ่ามาดูรถได้ สวยแน่นอน firm นะน่าใช้ด้วย นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาท นะลองปรึกษากับแฟนดูนะฮะโอนจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับถ้าใครที่พลาดไปจัด Avanza ได้เลยครับเอาคันเก่ามา turn ได้เลยนะสำหรับ Toyota Avanza ไปครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันต่อเลยนะสำหรับคลิปนี้ เพียงเท่านี้นะครับกุญแจรีโมทด้วยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ขออนุญาตปิด นี่ แจรีโมทด้วยนะฮะ สตาร์ทเก็บถอยเหมือนเดิม เนี่ยฮะ
พนักงานราชการกรมอู่ทหารเรือ
นี่
ออนไลน์นะคะ ซึ่งจะ
ฮะ
มีรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าใช้เอกสารข้อมูลอะไรบ้าง
โอเคนะครับตามนี้นะครับ ฟังไม่ทันดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวไปต่อ Toyota Avanza กันนะฮะ อ่าลืมบอก เห็นแอร์แบ็กด้วยมีแอร์แบ็กด้วยนะครับเออ นะ ยอด คุ้มไม่คุ้มรีบตัดสินใจแล้วกันมีคันเดียว เบาสุดแล้วไม่ถึงแสน ไม่โทรมด้วย นะ